สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทริป WCI Love in Paris ค่ะ และที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ อยากจะบอกว่า มันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กคนหนึ่งอะค่ะ ที่แบบว่าเราเคยได้เรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กนะว่าที่ฝรั่งเศสมีอะไรอะไรบ้าง รวมถึงที่นี่เลยนะคะนั่นก็คือพระราชวังแวร์ซายค่ะ ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะ นี่ขนาดว่าหญิงเนี่ยยืนอยู่ทางด้านนอกนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะ ยังมีความรู้สึกว่าทำไมมันอลังการขนาดนี้สมแล้วกับที่เป็นสถาปัตยกรรมระดับโลกนะคะ ส่วนข้างในจะเวอร์วังจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ไป
สวัสดีค่ะ นุชนานวลฝ้ายนะคะ และทริปนี้นะคะ เราก็มาที่กรุงปารีสนะคะ และวันนี้ก็เป็นทริปวันที่สองของทริปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่พระราชวังเวร์ซายนะคะ แล้วก็ เช่นเดิมค่ะ WCI นะคะ ก็พามวลหมู่สมาชิกมาทั้งหมดประมาณร้อยกว่าชีวิตนะคะสำหรับทริปนี้เมื่อวานฝนตกค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าเปิดนะคะ เป็นใจมากๆนะคะ ดูแสงสะท้อนหน้าเลยนะคะ ได้ถ่ายรูปกันสักทีนะคะ จะได้เก็บภาพความสวยงามของเมืองปารีสนะคะ ไปฝากท่านผู้ชม และก็มวลหมู่สมาชิกนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ฝากนะคะสำหรับทริปหน้านะคะ อย่าลืมทำคุณสมบัติและไปเที่ยวกับ WCI กันเยอะๆนะคะ WCI กินหรูอยู่สบาย สไตล์เวิลด์คลาสค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน WCI ทั่วประเทศนะครับ ผมอาจารย์สุรินทร์โรจนฉัตรพงศ์ทริปนี้ได้มาร่วมทริปกับบริษัท WCI นะครับซึ่งมาปารีสกันร้อยกว่าท่าน รู้สึกว่าทริปนี้ได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งความสวยงามอากาศทุกอย่างที่ยืนคุยกันอยู่ก็น่าจะประมาณสัก สี่ห้า องศา และเมื่อวานก็โดนฝนนิดหน่อยก็ได้บรรยากาศหนึ่งวันนี้ก็ฟ้าสว่างจ้า วันนี้ที่ได้มาพระราชวังแวร์ซายกันก็ประทับใจ มากๆเลยนะครับที่ได้มาที่แห่งนี้หลายคนมีความสุข มีพลังที่จะ กลับไปทำธุรกิจ WCI ให้ยิ่งใหญ่ในแต่ละทีมเพื่อให้บริษัทเรายิ่งใหญ่เป็นพันล้านครับทริปหน้ามาด้วยกันนะครับ
โอ้โห ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หิมะแรกของปารีสฝรั่งเศส นี่อยู่หน้าห้างแกลเลอรี่เอฟเชตเลยนะไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยโอ้โห หิมะแรกหิมะแรกแรกเริ่มของความสุขแรกเริ่มของความสำเร็จแรกเริ่มของสิ่งที่เรียกว่าอธิษฐานอะไรได้อย่างนั้นเชียวเลยนะ ไปเลยนะ
ช้อปปิ้งสาวๆมาทางนี้
สวัสดีค่ะ หนูนานะคะ พัฒนันภควัตวิชยานนท์ค่ะ ตำแหน่ง Crown นะคะ นี่ก็เป็นทริปแรกนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะกับ WCI นะคะที่พาเรามากินหรูอยู่สบายนะคะ ครั้งนี้เนี่ยที่ได้มาร่วมทริปนะคะกับ WCI หนูนาเองนะคะก็มีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ เอ่อเราเคยได้ยินมาหลายครั้งมากแล้วนะคะกับคำว่ากินหรูอยู่สบายสไตล์เวิลด์คลาสแต่เพิ่งได้มาสัมผัสกับตัวเองนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เมื่อคืนก็ไปล่องเรือนะคะดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะแล้วก็ได้ดูหอไอเฟลนะคะในยามค่ำคืนที่แบบสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังขยันแล้วก็มุ่งมั่นเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ หวังว่าเราจะได้มาร่วมทริปด้วยกันนะคะสำหรับทริปต่อๆไปนะคะกับ WCI นะคะกินหรูอยู่สบายสไตล์เวิลด์คลาสและทริปนี้ของเราก็คือ WCI Love in Paris นะคะมีความสุขมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มออนออนทองเรืองนะคะ Crown Sapphire ของบริษัท WCI WorldClassInnovation ค่ะ ต้องบอกว่านี่คือทริปในฝันของอุ้มเลยนะคะ ครั้งแรกของชีวิตในการเดินทางมายุโรป และก็ครั้งแรกของทริปบริษัท WCI WorldClassInnovation ต้องบอกว่าประทับใจมากๆค่ะ เป็นความสุขเป็นความฝันนะที่อุ้มสามารถประสบความสำเร็จในระดับที่ดีจากการร่วมธุรกิจแค่เพียง เจ็ด เดือนค่ะทุกท่าน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ใครก็ตามนะที่มีความฝันอยากจะมีไลฟ์สไตล์นะคะการเดินทางรอบโลกนะคะรวมถึงการได้มายืนอยู่ในปารีสไม่ง่ายเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอตั้ง สาม ฤดูกาลใน สาม วันนะคะ วันแรกเราเจอฝนตกค่ะทุกท่าน วันที่ สอง ฟ้าแจ่มใสมากถ่ายหอไอเฟลสวยมาก แล้วยามค่ำคืนเราก็มี gala dinner นะคะ ในเรือล่องแม่น้ำแซนซึ่งแบบโหมันเป็นทริปที่แบบกินหรูอยู่สบายสไตล์ world class ซึ่งหาไม่ได้ในที่ไหนเลยนะคะทุกท่านบริษัทนะคะรับรองเราอย่างดีมีน้องๆ staff มีท่านประธานท่านรองประธานที่ใจดีนะคะแล้วก็มีทีมเพื่อนหุ้นส่วนนักธุรกิจมากมายเลยนะที่เรามาร่วมกันถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิตนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้นะคะใครก็ตามที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตนะคะ ได้เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกนะคะ แล้วก็ได้ทำธุรกิจมีไลฟ์สไตล์มีเงินนะคะ และประสบความสำเร็จไปด้วยกัน อุ้มเชิญชวนทุกคนนะคะ โปรโมชั่นที่นี่ไม่ยากเลยทุกท่าน ถ้า เจ็ด เดือนของอุ้มนะ อุ้มสามารถพิชิตทริปท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ปารีสไม่ว่านะคะทุกๆทริปเลยหลังจากนี้คือเหมือนเราตีตั๋วครั้งแรกแล้วเราได้เที่ยวรอบโลกทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นใครนะคะอยากจะมาร่วมธุรกิจก็ทักมานะคะ ลองหาดูว่า WorldClassInnovation เนี่ยมีเรียกว่ามีความแตกต่างจากบริษัทเครือข่ายทั่วๆไปมากมายเลยค่ะทุกท่านแล้วก็ที่นี่บอกเลยว่าคือเครือข่ายสีขาวที่แท้จริงนะคะวันนี้เราในฐานะนักธุรกิจเครือข่ายยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นครอบครัว WorldClassInnovation ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
และวันนี้ก็เป็นวันที่ สาม นะคะของ WCI Love in Paris นะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่หลาย ๆ ท่านนะคะ ต่างก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าได้เดินดูของแล้วก็ได้ช้อปปิ้งนะคะ ส่วนวันนี้หญิงก็เดินมาดูที่ช็อป Dior นะคะ ก็คือดูแป๊บเดียว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ถูกกว่าบ้านเราเยอะ แล้วก็ได้tax refund คืนด้วย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมาก ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบแบรนด์เนมหรือว่าแบบสายจิวเวลรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเดินชมกันได้เลยนะคะ นี่ก็พี่หญิงก็ซื้อไปแล้วค่ะ ลงกล่องไปแล้วนะคะ เป็นสร้อย เดี๋ยววันที่หนึ่งเดี๋ยวก็ใส่โชว์แหละ เออ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใส่อันไหน อุบเอาไว้ก่อน ไม่ใช่เลยหรอกเขาเก็บไปแล้วไม่ได้โชว์เลย เก็บเร็วจังเลยเนาะแม่เนาะ
ขอติ๊บหน่อยค่ะ หัวใจถึงจะเต็มดวง
วันนี้ได้มาเที่ยวฝรั่งเศสมากันเป็นครอบครัวค่ะ ครอบครัว World Class แล้วก็พาครอบครัวที่บ้านมาด้วยค่ะ มาที่ฝรั่งเศสมาเจอหิมะแรก เขาบอกว่าถ้าใครมาเจอหิมะแรกขอพรอะไรก็จะได้สมดั่งใจปรารถนานะคะ ก็จะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่ยังแบบว่ายังลังเลอยู่ ไม่ต้องลังเลนะคะ เข้าแบบเป็นครอบครัวของเรานะคะ ครอบครัว World Class นะคะ กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class ค่ะ
ทริปนี้เป็นทริปแรกของผมนะครับที่มาเที่ยวกับ WCI นะครับเป็นทริปใหญ่ด้วยนะครับเป็นทริปฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ที่มาที่นี่ประทับใจหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับหรือท่านประธานเป็นกันเองนะครับแล้วทริปนี้นะฮะสุดประทับใจคือได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะไปเที่ยวหอไอเฟลหรือวังแวร์ซายและที่สำคัญคือมีหิมะตกด้วยนะครับเป็นหิมะแรกของประเทศฝรั่งเศสนะครับกรุงปารีสนะฮะประทับใจสุดๆเลยนะครับ เยี่ยมนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะทริปนี้ก็ ติดต่อมานะฮะหรือสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ ท่านมาแล้วจะประทับใจสุดๆเลย กินหรูอยู่สบายสไตล์ World Class เยี่ยม
เราไปเหยียบ
และวันนี้นะคะก็เป็นวันส่งท้ายของทริป WCI Love in Paris นะคะ ในส่วนตัวของหญิงนะคะ หญิงมีความรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลย ประทับใจเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยล่ะในเรื่องของการเดินทาง รู้สึกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อาหารเราอร่อยทุกมื้อจัดเต็มเพื่อสมาชิกที่น่ารักของเราทุกคน และที่พิเศษกว่านั้นนะคะทริปนี้ค่ะเราได้เห็นหิมะแรกของปารีสด้วยนะคะ คือมันแบบว่าเหมือนเหมือนสำลีก้อนขนาดกลางๆอะค่ะโปรยลงมาจากท้องฟ้านะคะแล้วทุกคนนะคะสมาชิกเราต่างมีความสุขแล้วก็ happy กันมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ดีๆกับเรานะคะ อยากให้มาเป็นสมาชิกกับเราค่ะ ครอบครัว WCI นะคะ ส่วนที่เราจะไปที่ไหนกันต่อนั้นนะคะ อยากให้รอติดตามกันดูนะคะ แต่รับรองว่ามีแต่ความสุขสุขใจและก็ happy ทุกทริปแน่นอนนะคะ ไปกับเราสิคะ WCI ค่ะ ไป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 
สำหรับทริปนี้ Love in Paris ไม่ธรรมดาประเทศฝรั่งเศส ดินแดนในฝันของหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนก็ตั้งแต่วันแรกที่ลงมาเข้าสู่เมืองปารีส ก็ได้พบ Amazing หิมะแรกของปารีสครับก็ตื่นเต้นกันที่สำคัญความตื่นเต้นสวยงามของพระราชวังแวร์ซายหอไอเฟล แล้วยิ่งไปกว่านั้น gala dinner ที่แม่น้ำแซนนะอันนี้ก็ Amazing ไฟประดับสวยงามมาก จะเห็นภาพของหอไอเฟลงามจริงๆ ก็ขอให้ทริปนี้เป็นความประทับใจของ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชีวิตที่มากับเรา และหวังว่าทริปต่อๆไปคงจะได้รับ ความสนใจให้ความร่วมมือและมาสนุกสนานกับ World Class
สำหรับ WorldClassInnovation ของเรานะคะทริปนี้ก็เป็นทริปครั้งที่สองแล้วที่มาที่ทวีปยุโรปแห่งนี้นะคะ แน่นอนค่ะถ้าพูดถึง Love in Paris หรือฝรั่งเศส ความใฝ่ฝันของทุกคนเลยที่จะได้ถ่ายรูปก็คือ โอ้ต้องมายืนเลย หน้าหอไอเฟล เป็นอะไรที่ทุกคนแบบรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะฉันจะต้องมายืนแล้วก็ถ่ายรูปให้ได้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งสถานที่ที่สำคัญของที่นี่คือพระราชวังแวร์ซายโอ้โห สวยงามแบบประทับใจมากๆแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะ
สวยงาม อืมอืมอืม
ของพระเจ้าหลุยโอ้หลาย ๆ
เหลือที่สิบสี่
พระองค์เลยเนี่ย เราก็รู้สึกว่าถึงความแข็งแกร่งในโบราณนะคะของพระมหากษัตริย์ของประเทศฝรั่งเศสแห่งนี้นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือประตูชัยนั่นคือการประกาศชัยชนะ แต่ว่าวันนั้นฝนตกมากๆเลยค่ะ แล้วก็แต่เราก็ยังมันก็เป็นภาพของความประทับใจอีกภาพหนึ่งเนาะที่ว่าพวกเราทุกคนนะคะไม่ได้กลัวกันเลยค่ะฝนจะตกลมจะแรงขนาดไหนจะหนาวเหน็บขนาดไหนทุกคนเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามีความสุขกับทริปนี้มากๆ แล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยในประเทศของเราก็คือหิมะค่ะ ซึ่งมันเป็นหิมะแรก ของประเทศฝรั่งเศสเลย แล้วก็ตกลงมาเราก็น่วิ่งเล่นหิมะกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบอุ้ยยังกับเด็กๆแล้วรู้สึกตัวเองกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยได้ได้ได้วิ่งเล่นหิมะหรือเหมือนเราเล่นฝนตอนเด็ก ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ฝรั่งเศสที่ใครบอกว่ามันไม่ปลอดภัยหรือว่ารู้สึกว่ามันอันตราย แต่เชื่อไหมคะว่าเรามาทริปนี้เนี่ย เราเนี่ย ไม่เจอกับเหตุการณ์ต่างๆเลยนะคะ ของเราทุกคนหรือทริปนี้นะคะ มีความปลอดภัยสูงมากๆ แล้วก็ไกด์ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เนี่ยต้องบอกว่าให้บันตรีเขาเลยค่ะเขาดูแลเราดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของได้พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนขอให้ทุกท่านนะคะหุ้นส่วนสมาชิกของเราหรือท่านที่สนใจจะไปเที่ยวก็อย่าพลาดเลยแม้แต่ทริปเดียวค่ะ เพราะไปแต่ละครั้งเนี่ยเชื่อไหมคะว่าความรู้สึกหรืออารมณ์มันต่างกันมากเลยเนาะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ แล้วก็ทริปหน้าพบกันค่ะ ไปเลยค่ะ
เย้ World Class
Love in Paris สวีทหวานมหัศจรรย์เมืองน้ำหอม